มีการเผยผลวิจัยในครั้งนี้ค่ะว่า
ครับ
มันคือระบบอะไรยังไงมีความสำคัญแบบไหนอะค่ะ
ครับ
อย่างเช่นในส่วนของตรงนี้มันคืออะไรคะอยากให้อาจารย์อธิบายนิดนึงอะค่ะ
อันนี้เป็นรูปแบบของต้นแบบที่เป็นฮาร์ดแวร์นะครับที่เราพัฒนาขึ้นเพื่อจะทำการเข้ารหัสลับข้อมูลที่สื่อสารในรูปแบบของเครือข่าย
ค่ะ อืม
อินเทอร์เน็ต อันนี้เป็นต้นแบบนะครับ โดยที่เราจะมีคอมพิวเตอร์ตัวส่ง
ค่ะ
แล้วก็มีคอมพิวเตอร์ตัวรับ
อืม
ส่วนตัวนี้เป็นตัวที่มอนิเตอร์เพื่อที่จะเช็คว่าข้อมูลที่มันส่งรับเนี่ยเป็นข้อมูลลับจริงหรือเปล่า
อืม
โดยในเบื้องต้นคือตัวส่งก็ทำการส่ง <coughs> ข้อมูล ผ่านรูปแบบสื่อสารที่เป็นรูปแบบที่ใช้ในอินเทอร์เน็ตคือโปรโตคอลที่เรียกว่า TCP/IP เป็นรูปแบบที่ใช้ในการสื่อสารข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อืม
ข้อมูลที่ได้จะถูกผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งก็เหมือนกับที่เห็นเมื่อกี้
อืม
อุปกรณ์นี้ทำการถอดข้อมูลที่อยู่ใน packet ของตัว ข้อมูลอินเทอร์เน็ตออกมาแล้วทำการเข้ารหัสลับ
ค่ะ
จากนั้นก็ส่งกลับแล้วก็วิ่งเข้าไปในเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็แทนตัวรูปแบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตด้วยอุปกรณ์ที่เป็นสวิตช์ตัวนี้
อืม
ข้อมูลที่ได้จะเป็นข้อมูลลับ
อืม
ซึ่งแน่นอนตอนนี้ถ้าเกิดใครเข้ามา tap ข้อมูลตรงกลางก็จะอ่านข้อมูลไม่ได้
อืม
แต่พอมาถึงฝั่งผู้รับ ซึ่งแน่นอนก็จะมีอุปกรณ์ลักษณะเดียวกัน
อืม
แล้วสองฝั่งมีการกำหนดค่ากุญแจใช้ในการเข้ารหัส ซึ่งมันต้องใช้ในการถอดรหัสด้วยเนี่ยเป็นกุญแจที่ตรงกัน ก็จะทำการถอดรหัสได้ ก็จะสื่อสารถึงกันได้
จริงๆมันอาจจะเป็นแค่บางธนาคาร แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มของทางอินเทอร์เน็ตที่เป็นทางนั้นทางแอปนะฮะแต่ว่าลูกค้าเองเนี่ยก็สามารถที่จะโอนทาง ATM ได้ แต่อาจจะทำให้การตัดสินใจหรือว่าอาจจะทำให้เวลาของการขายเนี่ย ใช้ระยะเวลามากขึ้น แทนที่เขาจะสามารถที่จะตกลงโอนออนไลน์ได้ทันทีเขาอาจจะต้องใช้เวลา 1 วันในการตัดสินใจ อาจจะทำให้การขายสินค้าเนี่ยยากเพิ่มมากขึ้น ความเร็วอาจจะน้อยลง volume อาจจะลดลงในระยะเวลาเดียวกัน แต่ว่าถ้าในอนาคตถ้ามีระบบอะไรที่มันดีขึ้นมาเนี่ย มีความน่าเชื่อถือระบบธนาคารเร็วขึ้นมาเนี่ยก็สามารถทำให้ volume เยอะมากขึ้น แล้วก็ความมั่นใจมากขึ้น ผู้บริโภคก็สามารถที่จะตัดสินใจได้รวดเร็วเหมือนการซื้อขายปกติ
ถ้าถามมุมมองของผมตัว security ใน network ที่มันถูกใช้ในการทำธุรกรรมออนไลน์
อืม
มันมี security ของมันอยู่แล้ว
อืม
โดยเฉพาะอย่างในกรณีของระบบธนาคาร
ค่ะ
ซึ่งเป็น security ที่มันดีอยู่แล้ว แล้วมันมี certify มีอะไรแน่นอนแต่เพียงแค่ว่าปัญหามันก็ยังเกิดอย่างที่เห็นกัน
อืม อืม ค่ะ
ผมว่าในแง่ของการทำ e-commerce นะครับ สามารถที่จะทำเหมือนกับ เพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าได้
อืม
เหมือนกับเป็นการทำ double lock สองชั้น
อืม
กับข้อมูล เช่น ผมอาจจะเปิดบริษัทขายของออนไลน์
ค่ะ
แล้วผมก็จะมีแอปพลิเคชันลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ย
อืม
คือข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ที่ ลูกค้ากับผมคุยกัน
อืม
เข้ารหัสก่อน
อืม
โดยที่จริงๆนะเวลาคนส่งเข้ามาในเครือข่าย มันก็มี security ของมันอยู่แล้วแหละแต่เราเพิ่มตรงนี้ขึ้นมา
อืม เพิ่มตรงนี้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้ตัวระบบ
อืม